Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เสร็จกันยังพร้อมเลยนะคะ โอเคนะ เอาเลยค่ะ พี่ต่ายค่ะวันนี้มาร่วมแจกปฏิทินใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
เอ่อ เป็นปีแรกนะคะที่ได้มีโอกาสมา อ่า ร่วมแจกปฏิทินนะคะให้กับแฟนๆละคร ซึ่งก็ดีใจค่ะ แล้วก็ถือได้ว่ามันเป็นวันที่เราจะได้มานัดเจอกันนัดพบกัน เพราะว่าแฟนละครส่วนใหญ่ก็จะชมให้กำลังใจเราผ่านหน้าจอผ่าน อ่า ทุกช่องทางหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะ แต่โอกาสนี้ก็คือเราเออได้มาเห็นหน้าค่าตากันจริงๆ ได้มาใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็ดีใจค่ะที่เอ่ออย่างน้อยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาอวยพรหน้าเวทีให้กับทุกคนค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอแบบเป็นการเป็นเป็นปีแรกครั้งแรกที่มาเลย การแจกปฏิทินของพี่ต่ายปกติก็จะรู้ผ่านสื่อผ่านข่าวใช่ไหมคะ พอมาอยู่ตรงนี้เอง
ก็ <laughs> ค่ะ ก็ ก็ ก็ดีค่ะ ดี ดี ดีค่ะ อ่า มันก็บ่งบอก บ่งบอกใน ในเรื่องของ อ่า ศิลปินนะคะ ที่จะได้อวยพรให้กับทุกคน อย่างน้อยๆก็คือปฏิทินที่ได้จากพวกเราพี่น้องนักแสดง แล้วก็จากทางช่องวันเนี่ยก็เป็นของที่ระลึก
อ่า
ส่งท้ายปีนะคะ แล้วก็ อ่า เหมือนกับเป็นการอวยพรผ่านในปฏิทินไปเนาะ ว่าให้ทุกคนแบบอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ในปีต่อไปก็ได้เปิดในแต่ละเดือนว่าเออแต่ละเดือนเราทำอะไรไปบ้าง ก็ถือถ้าว่าวันเนี้ยอ่าทุกคนได้ได้ปฏิทินแล้วมีรูปพวกเราได้แสดงกันไปเนี่ย เราก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่อยู่ในนั้นให้กับทุกคนได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ล่วงหน้าด้วยเนาะพี่ต่าย
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่จากพวกเราทุกคน
อ่าเตรียมข้อมือเรียบร้อยในการเซ็น
พร้อมค่ะ <laughs>
ขออนุญาตถามบ้านพี่ต่ายอยู่อุบลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนกระทบที่บ้านไหมคะ
อ่า สถานการณ์ที่ชายแดนนะคะ บ้านเกิดของต่ายเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากอำเภอน้ำยืนมากนะคะ ซึ่งน้ำยืนเนี่ยก็จะมีผลกระทบเยอะกว่า แต่ว่านาจรวยก็อยู่ในเขตพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน แล้วก็พวกเราทุกคนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน แล้วก็คือคุณแม่นะคะ แล้วก็ครอบครัวบางส่วนเนี่ยก็อพยพไปที่ศูนย์พักพิงนะคะ ก็แล้วก็แต่ก็เชื่อว่ามีมีหลายครอบครัวมากเลยที่ที่เป็นห่วงทรัพย์สิน เป็นห่วงบ้าน บางคนก็อาจจะแบบเลี้ยงเลี้ยงวัว เลี้ยงน้องหมา เลี้ยงไก่ เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนอาจจะทิ้งตรงนั้นไม่ได้ แต่ว่าก็ตามคำสั่งนะคะ บางครอบครัวก็อาจจะต้องต้องทิ้งบ้านไว้สักช่วงหนึ่ง เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ตอนนี้เราได้แต่ภาวนาช่วยกันนะคะ แล้วก็อยากให้อยากให้มันยุติไวๆ แล้วก็กลับมาสู่สถานการณ์ที่มันสงบสุขไวๆ เพราะว่าเราก็อยู่กันแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ เรื่องสงครามเราอาจจะได้ยินตั้งแต่เด็กๆมากๆ แล้วอาจจะเป็นรุ่นคุณยายเล่าให้ฟังสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าเราเราไม่คิดว่าพอมาถึงรุ่นเราแล้วจริงๆตอนนี้จะมีสงครามเกิดขึ้นในในจุดเดิมที่มันเคยเป็น ซึ่งทุกคนลำบากนะคะเอาจริงๆแล้วก็ลำบากมากแล้วก็อยู่อยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลาค่ะ
เรามีการอัปเดตกับที่บ้านยังไงบ้างความเป็นห่วงตอนนี้มันขนาดไหนแล้วความกังวล่
อาอัปเดตกันทุกวันเลยค่ะจริงๆในวันหนึ่งถามกันบ่อยมากว่าเป็นยังไงเสียงปืนยังได้ยินอยู่ไหมแล้วก็มันมันรุนแรงขึ้นไหมหรือว่ามันมีคำประกาศหรือว่าคำสั่งออกมาอีกไหมทุกคนยังจะอยู่ที่ศูนย์อพยพศูนย์พักพิงเนี่ยยังอยู่จุดเดิมได้ไหมหรือว่าจะต้องขยับเข้ามาอีกหรือเปล่าคำสั่งยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามทางบ้านแล้วทุกคนก็คือแบบรายงานกันในกลุ่มก็มีมีกลุ่มในครอบครัว
ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะยังยังอย่างพี่สาวเป็นคุณครูก็ยังกลับไปสอนที่โรงเรียนไม่ได้คุณแม่ก็ก็ยังอยู่ที่ศูนย์อพยพ
อืม สิ่งของเครื่องใช้ปัจจัยต่างๆมันพอสำหรับพื้นที่แถวนั้นไหมคะพี่ต่าย
เชื่อว่าไม่พอค่ะไม่พอแต่ว่า วันนี้เราเราเราจะประกาศแบบ รับบริจาคหรืออะไรเงี้ยมากๆเหมือนตอนแรกๆอ่ะเราเราก็ทำกันค่อนข้างลำบากแต่ว่าก็ก็เหมือนแบบ มันค่อยๆซึมใต้ดินเอานะเนาะหมายถึงว่าส่งข่าวกันภายในก็ส่งข่าวกันได้ว่าใครอยากช่วยกันหรือคนไหนอยากอยากอยากแบบไปมอบอาหารหรือว่าสิ่งของจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ส่งข่าวกันภายในกันและกันเอา คือเบื้องต้นเราทำกันได้เท่านี้นะคะแล้วก็พยายามบอกทุกคนว่าอยู่ตรงไหนอย่าโพสโซเชียลนะอันตรายมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็พยายามคอยเตือนใช่ไหมอันไหนที่มันจะเป็นอันตรายสุ่มเสี่ยงเราก็ขอให้ที่บ้านอย่าทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ย้ายไปกี่วันแล้วอะคะ
โอ้คุณแม่น่าจะน่าจะร่วมๆน่าจะร่วมๆสองอาทิตย์แล้วนะคะใช่ค่ะร่วมๆสองอาทิตย์แล้วก็
เขาเป็นห่วงที่บ้านยังไงบ้าง
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงเพราะว่าที่บ้านคุณแม่ก็จะแบบปลูกต้นทุเรียนแล้วเขาจะต้องแบบดูแลทุกวัน
อ่า
แล้วก็มีน้องแมวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บ้านน้องชายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีน้องสุนัขหลายตัวใช่ไหมคะแล้วก็มีเลี้ยงหลายครอบครัวค่ะมันมีแบบไก่หมูอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องดูแล มัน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 คือเกิดความกังวลอยู่ตลอดเวลามันกังวลทั้งความปลอดภัยของตัวเองด้วยว่าอยู่ที่ศูนย์อพยพก็จะปลอดภัยอย่างที่อพยพมาแล้วหรือเปล่า แล้วก็เอ๊ะจะได้กลับไปดูแลแบบข้าวของทรัพย์สินหรือว่าพืชผักต่างๆที่ปลูกไว้อะมันจะตายหรือยังแล้วก็แบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาอยู่กันยังไง
แต่ความโชคดีแต่เราก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรโดยตรงหมายว่าบ้านเรือน
ยังไม่ได้พัง
ยังไม่ได้พังยังไม่ได้
อ่าที่ที่ที่บ้านที่บ้านของต่าย
โดนอะไรแบบ
คะ
ยังยังไม่ได้เข้าไปเช็คใช่ไหม
อ่าที่บ้านของต่ายนี่ถือได้ว่าก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นเป็นจุดที่ที่
มาถึง
ชายแดนมากๆที่จะสมมติว่าในวิถีของระเบิดจะมาถึงใช่ไหมคะหมายถึงว่ามันขยับออกมานิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาใช้อาวุธ ที่ยิงได้ไกลกว่านั้นก็อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างอันตรายแต่เราแค่ขอภาวนาว่าอย่าให้มันหนักมากไปกว่านี้เพราะว่าถ้าสมมติเขามันรุนแรงขึ้นเนาะสมมติสมมติเราไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ถ้ามันรุนแรงขึ้นจริงๆเขาใช้อาวุธที่มันมันดูน่ากลัวจริงอะ
อ่า
แถวนั้นก็ต้องอพยพกลับเข้ามาให้ให้ลึกกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไปได้ไหมคะ ขอคุณแม่ขอญาติพี่น้องให้มาอยู่กับพี่ต่ายก่อนที่กรุงเทพ ให้สถานการณ์มันดีก่อนค่อยกลับไป
คือ คือตอนนี้ถามกันทุกวันน่ะใกล้แล้วค่ะใกล้ใกล้จะได้ถามกันแล้วว่าเข้าใจความรู้สึกของของแม่คือหมายถึงลงมาปลอดภัยแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สบายใจเหมือนอยู่บ้านเพราะเราอยู่บ้านเนาะบางทีแบบมีชาวบ้านมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับลูกอะปลอดภัยแน่ๆเพราะว่าลงมากรุงเทพใช่ไหมคะแต่แต่อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าอีกนิดนึงถ้าสมมติว่ามันมันยังดูดูไม่ไม่ปลอดภัยแล้วสถานการณ์มันยังดูแย่ไปเรื่อยๆก็อาจจะคุยกับทุกคนว่ามาอยู่กรุงเทพก่อนดีกว่าไหมค่ะเรารอรอแค่ เนี่ยแหละค่ะให้รู้สึกมั่นใจกว่านี้นิดนึงค่ะ
พี่ต่ายมีแผนจะลงพื้นที่ไปแบบว่าสร้าง
ให้กำลังใจ
สร้างกำลังใจหรือว่า อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอ่อมีแผนไหมอันนี้ก็คุยคุยกับหลายๆฝ่ายอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันพื้นที่ที่เราต้องเดินทาง เหมือนน้องสาวล่าสุดกลับบ้านเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานะคะไปถึงบ้านคือเขาแผนไว้แล้วว่าเขาจะกลับใช่ไหมคะพอเขากลับไปก็เลยถามว่าเธอถึงบ้านหรือยังแล้วทางบ้านเราเธอได้ยินเสียงระเบิดไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องตอบกลับมาว่าได้ยินแล้วบอกฮะได้ยินคือวันกลับของเธอเนี่ยนะคือกลับไปแล้วแบบได้ยินเสียงระเบิดแล้วเราก็ ก็เป็นห่วงค่ะรู้สึกเป็นห่วงว่าเอ๊ะทุกคนจะกลับบ้านในช่วงปีใหม่นี้แล้วแล้วจะยังไง
อ่า
เพราะว่าถ้าอีกหลายครอบครัวที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนแล้วเราก็อยากกลับบ้านหาพ่อแม่เนาะปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่เดินทางกลับไปแล้วเรา ถนนเราวิ่งเข้าไปในเขต สงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วแล้วมันจะเป็นช่วงปีใหม่แบบแบบไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากคิดตามทุกคนเหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ทุกคนกังวลไปถึงปีใหม่แล้วด้วยว่าโอกาสที่จะกลับบ้านหนึ่งครั้งก็คือน่าจะน่าจะยังไม่ชัวร์ว่ากลับได้ไหมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะณตอนนี้คือเอ่อเรื่องงานของต่ายอะไรพวกนี้มันก็ยังเรายังต้องวิ่งงานด้วยส่วนหนึ่งเราอาจจะยังไม่สามารถกลับบ้านในช่วงปีใหม่ได้แล้วก็รวมถึงบวกๆกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยค่ะก็เอาเป็นว่าการเดินทางเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีก็อาจจะเบรกไว้ก่อนขอให้แบบลองหลังปีใหม่ไปดูก่อนใช่ว่ามันดีขึ้นกว่านี้ค่อยค่อยวางแผนใหม่
หัวอกคนที่อยู่จังหวัดที่มันอยู่เหตุปะทะโดยตรงเลยค่ะ เราแบบหลายคนอยากให้เอาให้จบรอบเนี้ย ตัวเรามองยังไงคะ
เหมือนกันค่ะ คือเราก็ได้เห็น เอ่อความคิดเห็นหรือบางทีโซเชียลของพี่ๆน้องๆทหารเนาะแนวหน้าที่เขาอยู่ประจำที่นั่นนะคะคือคือเขาไม่ใช่ตัวคนเดียวอะเขา เป็นคนหนึ่งที่เสียสละแต่เขาก็มีพ่อมีแม่มีครอบครัวบางคนอาจจะมีลูกตัวเล็กๆอยู่แต่ก็ไปทำหน้าที่เป็น เอ่อเป็น เขาเรียกอะไรเป็นแนวหน้าที่จะรักษาความปลอดภัยอธิปไตยให้กับพวกเราให้ได้อยู่อย่างปลอดภัย คนเหล่านั้นเขาก็ยิ่งเป็นกังวลมากกว่าเรา คือคิดถึงลูกก็กลับไม่ได้ คิดถึงพ่อแม่ก็กลับไม่ได้ เพื่อยังต้องยืนหยัดทำหน้าที่อยู่ให้ให้ทุกอย่างมันดีและราบรื่นขึ้น แต่ก็รู้สึกได้ว่าทั้งตัวเราเองที่อยู่ในครอบครัวของเราเองที่อยู่ในเขตพื้นที่ เราก็มีความกังวลไม่แพ้กัน แต่คนที่เขาอยู่แนวหน้าเขาจะกังวลมากกว่าเราแค่ไหน ใช่ไหมคะ ต่อให้เขาพร้อมที่จะเสียสละพลีชีพแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังเป็นห่วงมากกว่าเราอีกนะคะ ก็อยากให้ทุกๆอย่างมันมันกลับมาสู่ความสงบ และอยู่กันอย่างสันติสุขจริงๆนะคะ มัน มันไม่มีหรอกว่าตรงไหนจะไม่มีปัญหากัน แต่แค่มีความรู้สึกว่าครั้งนี้มัน ไม่อยากให้มันยืดเยื้อมากไปกว่านี้นะคะ ถ้ามันสงบสุขแล้วก็สัน ได้อย่างสันติมันมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ มันไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ พี่น้องชาวกัมพูชาก็เหมือนกัน ก็หลายครอบครัวก็คงลำบากไม่แพ้กันกับเรานะคะ อันนี้อันนี้เราก็มองโดยรวมโดยที่เราก็อยู่บนโลกใบนี้เหมือนกัน แล้วก็ทุกๆชีวิตมันมีคุณค่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยไม่ว่าจะชาติใดในโลกนี้เหมือนกัน อยากให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็อยากให้อยู่ร่วมกันชายแดนที่ไหนก็ตามก็อยากให้สงบสุขไปด้วยกัน
ค่ะสุดท้ายอยากให้กำลังใจพี่ต่ายทหารทหารพรานทหารไทยทหารพรานตชดแนวหน้าทุกๆฝ่ายที่เสี่ยงชีวิตอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากให้กำลังใจ
ค่ะ
ทุกท่านหน่อยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายอรทัยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกหน่วยนะคะ ทุกหน่วยทุกนายเลยนะคะ ที่วันนี้เสียสละชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่จะมารักษาอธิปไตยรักษาแผ่นดินไทยให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเลยในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทหารทุกนายทุกเหล่าทัพทุกหน่วยงานเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะดูแลผืนแผ่นดินไทยตรงนี้ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยในทุกๆสถานการณ์นะคะ แล้วก็ ทุกเรื่องที่เรากำลัง ช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็อยากให้มันสงบไวๆแล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนได้กลับบ้านนะคะ เข้าสู่อ้อมกอดของครอบครัวเหมือนเดิมอย่างสงบนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกชีวิตทุกนาย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ